ณ วัดเขียนเขต พระอารามหลวง ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ได้จัดกิจกรรม วันรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัด ด้วยวิถี ห้าส Big Cleaning Day ภายใต้โครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข เนื่องในกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีศูนย์กลางการถ่ายทอดสดกิจกรรม ณ วัดเขียนเขต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งประสานความร่วมมือดำเนินการกับวัดศูนย์กลางถ่ายทอดสด ส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานคณะอนุกรรมการ โครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมเป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากคุณประนอมแก้วหนองเสม็ด รองนายกเทศมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ เป็นประธานฆราวาส เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะ พร้อมทั้งได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคล สำหรับกิจกรรมวันรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัด ด้วยวิถี ห้าส จัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน โครงการวัด ประชา รัฐ
เฉลิมพระชนมพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคม
สร้างสุขส่วนกลาง
สองพันห้าร้อยหก
ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เพื่อขับเคลื่อนโครงการงาน โครงการ ขออภัยค่ะ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข
คือสสาร
เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สสาร ถือความสะอาด
ซึ่งจะก่อให้เกิดความเชื่อมโยงและสัมพันธภาพที่ดี
ลดของที่ใช้
ให้เกิดขึ้นระหว่างวัดกับชุมชน
และเป็น
ด้วยการช่วยกัน
วัด ไปบริจาค
ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัด
คนหรือ
เพื่อให้ดูสวยงาม สะอาดถูกสุขลักษณะ
เพื่อนำ วัดให้น้อย
เหมาะแก่การเป็นสถานที่เกื้อหนุนในการปฏิบัติธรรม
การจัดการ สตินั้นเป็นกุญแจสำคัญ
ส่งผลให้วัดมีความมั่นคง
ที่จะทำให้การกระทำ
และชุมชนมีความเข้มแข็งเข้มแข็งสืบไป
สามารถ รู้ตัวตลอด
นอกจากนี้ยังได้เจริญพระพุทธมนต์ ขออภัยค่ะ นอกจากนี้ยังได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ออนไลน์ระบบซูม เพื่อถวายพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุขทั่วประเทศ และประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่า ซึ่งมีศูนย์กลางการถ่ายทอดสด ณ วัดเขียนเขต พระอารามหลวง ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ประธานคณะอนุกรรมการ ขับเคลื่อนโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมเป็นประธานสงฆ์ และคุณสมคิด จันทมฤก รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานฆราวาส โดยมีคณะสงฆ์สามเณร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ ซึ่งร่วมเป็นภาคีความร่วมมือดำเนินงานของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข พร้อมด้วยประสงค์นิกรทั่วไทยเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกัน